สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำขนมปังฮอทดอกนะคะ หน้าตาขนมปังฮอทดอกเราก็จะทำเป็นสารเส้นแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆถักเปียค่ะ อันนี้นะคะ ข้างในขนมปังของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะเราไปดูส่วนผสมที่เราต้องเตรียมได้เลยค่ะ หลังจากเราดูส่วนผสมที่เราต้องเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราไปลงมือกันทำได้เลยค่ะ เราใช้แป้งขนมปังนะคะ 1 ถ้วยตวงกับอีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ แป้งขนมปังไม่จำเป็นต้องร่อนนะคะ สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลค่ะ เราใช้1/4ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ตามด้วยยีสต์ค่ะ ยีสต์เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นยีสต์หวานค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยค่ะ เกลือเราใช้1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เราใช้เบอร์ 2 ค่ะ 1 ฟองนะคะ ตอกลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าในอุณหภูมิห้องนะคะ 100 มล.ค่ะ หลังจากเราใส่ส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการคนส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ เราก็จะคนไปแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ พอเขาจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราก็สามารถนำไปนวดได้เลยค่ะ ขนมปังสูตรนี้เราก็จะทำการนวดมือนะคะ เราก็จะทำการนวดแป้งค่ะ เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ค่อยๆนวดไปแบบนี้ค่ะ น้ำมันนะคะ เราใช้น้ำมัน 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่อยๆเทไประหว่างนวดนะคะ เวลาที่เขาติดมือเราก็เทไปแบบนี้ แล้วก็นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเทน้ำมันผสมจนเรานวดเสร็จเลยนะคะ ถ้าติดมือก็เทน้ำมันใส่อีกค่ะ จนหมด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการนวดไปเรื่อยๆจนครบเวลา 20 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาดูเนื้อขนมปังนะคะ ว่าเขาขึงเป็นแผ่นฟิล์มได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เวลานวดอาจจะไม่ถึง 20 นาทีนะคะ ถ้าเขาขึงเป็นแผ่นฟิล์มได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการแบ่งขนมปังค่ะ สูตรนี้เราจะก็ทำการแบ่งขนมปังเป็นทั้งหมด 12 ก้อนค่ะ นี่นะคะ พอเราแบ่งเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมารีดแป้งขนมปังของเราค่ะ อันนี้เราก็จะรีดเป็นคล้ายๆขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็คือความกว้างยาวเราจะไม่ให้เกินฮอทดอกของเราที่ใส่ลงไปค่ะ ถ้าใครฮอทดอกสั้นก็ รีดแบบสั้นๆนะคะ อันนี้ตามขนาดฮอทดอกของเราที่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะพอได้แบบนี้ค่ะเราก็นำฮอทดอกที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะฮอทดอกของเราค่ะฮอทดอกอันนี้เราไม่ได้นึ่งนะคะก็คือสามารถใส่ลงไปได้เลย นี่นะคะวางให้พอดีกับแป้งของเราค่ะ จากนั้นนะคะหลังจากเราวางฮอทดอกใส่แบบนี้แล้วค่ะเราก็ทำการ ใช้มีดนะคะกรีดเป็นเส้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เราจะกรีดทั้งสองข้างเลยนะคะ หลังจากเรากรีดเป็นเส้นแบบนี้แล้วนะคะเราก็ทำการ ไขว้สลับกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะสลับข้างกันแบบนี้ไขว้ไปไขว้มาแบบนี้เลยนะคะ ขนมปังทำแบบนี้ก็คือทำง่ายค่ะไม่ได้ทำยุ่งยากนะคะเราก็ไขว้ไปห่อเขาคล้ายๆห่อมัมมี่อะค่ะ นี่นะคะนี่ก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงปลายๆก็กดให้เขาติดกันสักเล็กน้อยนะคะนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การ ห่อฮอทดอกของเราค่ะก็จะประมาณนี้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการพักแป้งค่ะเป็นเวลา50นาทีส่วนนี้เราก็จะพักแป้งรอบเดียวนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครบเวลา50นาทีนะคะ นี่นะคะเขาก็จะขึ้นฟูขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยค่ะจากนั้นค่ะเรามาเตรียมไข่แดงค่ะอันนี้เป็นของไข่ไก่เบอร์2นะคะ แล้วก็ใส่นมสดนะคะนมสดเราใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะจากนั้นค่ะเราก็ ค่อยๆคนส่วนผสมนะคะจนเขาเป็นเนื้อเดียวกันดีค่ะ พอเขาเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะเราก็จะทาหน้าขนมปังได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะทาจนครบหมดทุกชิ้นเลยค่ะ พยายามทาให้ทั่วๆนะคะเวลาอบสีเขาจะได้เสมอกันค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะโรยด้วยงาขาวสักเล็กน้อยค่ะใครไม่มีงาขาวนะคะก็ไม่ต้องโรยใส่ก็ได้นะคะตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปอบในเตาอบค่ะ อุณหภูมิที่ใช้ก็คือ160องศานะคะเวลาที่ใช้ก็คือ12นาทีค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นพอครบเวลาแล้วค่ะเราก็จะทาหน้าขนมปังด้วยเนยละลายนะคะสักเล็กน้อยค่ะเพื่อว่าหน้าขนมปังเขาจะได้ไม่แห้งค่ะ แล้วก็เวลาโดนอากาศเขาก็จะได้มีเนื้อฉ่ำๆนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกทาเนยละลายเหมือนของเรานะคะก็ไม่ต้องทาก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังฮอทดอกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทา